กลับสวัสดีครับ อยู่กับเรา Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์วันนี้อยู่กับผมปืน Starcar จะพามาดูรถนะครับที่คุ้มทั้งออปชั่นแล้วก็ราคากับเจ้า Honda City 1.5 นะครับ V พัทนะครับปี 2014 มาในราคา 409,000 บาทนะครับตั้งราคาหน้าร้านอยู่อย่างนี้ไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลย แต่ถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปจะได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างเลย ถ้าลูกค้าเครดิตดี เราจัดฟรีดาวน์ให้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับปี 2014 โฉมหน้ามาค่อนข้างดีนะครับมีอะไรอีกบ้างเข้ามาดูกันหน่อยนะครับวันนี้จะพามาดูรายละเอียดนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับนี่ไฟหน้าแรงต่างครับคันนี้นะครับยังใสๆสวยๆอยู่นะครับผมเป็นโคมไฟหน้า multi reflector นะครับหลอดข้างในเป็นฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้ V พัทให้ออปชั่นมาค่อนข้างครบครันนะครับผมนี่โฉมหน้านะครับหน้านี้นะครับเป็นตัวก่อน minor change นะครับนี่นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่หน้าตานะครับเป็นยังไงกันบ้างลองดูนะครับสภาพมาค่อนข้างโอเคสวยๆเลยนะครับไฟทั้งสองข้างนะครับไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับนี่แล้วก็ไฟตรงนี้ครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมมาและในส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวจะมีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะครับครับมาแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัว All New ที่เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับ4สูบ 16 วาล์ว117 แรงม้านะครับก็ค่อนข้างที่จะเร็วแรงกำลังเหลือเฟือเหลือใช้นะครับจะขับต่างจังหวัดจะเร่งแซงก็ไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์มาค่อนข้างสภาพโอเคเลยนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของการรับประกันนะครับเครื่องเกียร์กล่อง ECU ไปด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้คือออกรถกับเราเนี่ยอุ่นใจได้เลยนะครับออกไปมีรับประกันให้นะครับผมแล้วในส่วนของสภาพมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนี่นะครับในส่วนของเบ้าโช้คนะครับนี่ดูได้เลยนะครับสภาพมานะครับคือไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผมดูได้เลยว่านี่นะครับซีลนะครับเรียงตัวกันโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับแล้วก็เบรก ABS นะครับในสภาพเดิมๆนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆนะครับนี่สภาพค่อนข้างโอเคนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับเบ้าโช้คซ้ายก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ซีลเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆรอยน็อตที่ฝากระโปรงนะครับอยู่กันแบบโอเคเลยนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะฮะผมแล้วก็นี่บาร์โค้ดเดิมๆนะครับผมติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่กันสวยงามนะครับผมไม่มีโรงแคะแกะกาวนะครับตรงนี้ครับถ้าซื้อไปตรวจเจอในเรื่องของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับผมอ่ะมาในส่วนของตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพด้านข้างกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนในฝั่งซ้ายนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ V พัทนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ข้างตัวรถนะครับจะไม่ได้อยู่ในส่วนของนี่ครับหัวกระจกแต่ก็สภาพอย่างนี้นะครับประมาณนี้ใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็เห็นกันชัดนะครับเวลามอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นกันชัดๆเลยแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมขอบ15 นิ้วนะครับผมไม่ใช่ขอบ16ถ้าในตัวขอบ16เนี่ยจะเป็นตัว SV นะครับแต่ตัวนี้เป็นขอบ15นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นตัว V Plus ใช่ไหมครับจะได้ในส่วนของนี้มาด้วยนะครับนี่ ครับกุญแจ keyless นะครับให้มาถึง 2 ดอกนะครับครบๆนะครับผมแล้วก็นี่ครับมีปุ่ม Smart Entry นะครับนี่ตอนนี้รถปลดล็อกอยู่อันนี้กดตรงนี้เป็นล็อกนะครับผมเวลาปลดล็อกก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องกดปุ่มเอามือสอดไปปลดล็อกแล้วนะครับนี่เพียงแค่มีกุญแจ keyless อยู่ที่มือนะครับผมอ่ะแล้วมาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับและในส่วนของภายในนะครับก็อย่างที่เห็นเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ V Plus จะได้ในส่วนของจอนะครับทัชสกรีนนะครับมาด้วยพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผมที่บอกเลยว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเห็นชัดทุกซอกทุกมุมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับเป็นแบบออโต้แล้วนะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับผมอะไรต่างๆเนี่ยคือได้ในส่วนของตัวนี้มานะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับราคานี้ในมือ2นะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับที่สภาพก็ยังดูดีอยู่เลยนะครับผมไม่ได้มีขาดหรืออะไรเลยนะครับตัวนี้มาค่อนข้างโอเคเลยครับ firm กันเลยนะครับแล้วก็มาให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับว่าเม็ดอาร์คเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ เผื่อบางคนไม่เชื่อนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับตรงนี้นะครับนี่ นะครับก็คืออยู่กันเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมตรงนี้ถ้าใครไม่เชื่อนะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว3แยกวัดบ่อทองนะครับผมถ้าใครมาไม่ถูกเปิด Google Map พิมพ์ Starcar ปักหมุดมาได้เลยนะครับมาแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังมีอะไรอีกบ้างนะครับมาเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยก็บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะครับทั้งที่ด้านหน้าปรับเบาะมาแล้วแต่ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะนะครับผมน่าจะปรับเบาะเข้าไปหน่อยตรงนี้จะปรับเข้ามาแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นี่ พื้นที่การใช้สอยนะครับกับเจ้าคันนี้นะด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับถึงแม้จะเป็นรถนะครับซีดาน4ประตูก็ตามและในส่วนของด้านท้ายนะครับมีอะไรมาอีกมาดูกันเลยนะครับในส่วนของเจ้าคันนี้นะครับดีไซน์ด้านหลังมาค่อนข้างสวยงามอยู่แล้วนะครับนี่ดูได้เลยมาค่อนข้างโอเคนะครับหรูหรานะครับมีโครเมียมคาดมาให้ด้วยพร้อมกับไฟท้ายนะครับคมๆอย่างนี้เป็นสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวแล้วก็นี่ ในส่วนของการเปิดท้ายนะครับสามารถทำได้จากนี่ครับจะมีปุ่มเปิดตรงนี้หรือว่าจะเป็นที่กุญแจก็ได้เพียงแค่กดนะครับ นี่ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ1 step นี่นะครับกล้องมองหลังที่ผมบอกไปนะครับนี่ตรงนี้เลย แล้วก็เวลาเปิดมานะครับในส่วนของการเก็บของด้านหลังนะครับก็ขอบอกเลยว่ามันค่อนข้างกว้างนะครับกว้างมากๆนะครับสามารถเก็บของนะครับขนของขนลังอะไรต่างๆได้นะครับเวลาเป็นกระเป๋าสัมภาระก็ขนได้หลายใบเลยตรงนี้นะครับคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับถึงแม้จะเป็นเก๋งซีดานนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว SV หรือ SV Plus นะครับจะไม่มีในส่วนของการพับเบาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นออปชันที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายน่าจะใส่มาให้หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรในราคานี้ผมถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกนะครับมาในส่วนของฝั่งขวานะครับแล้วก็สภาพด้านนี้เนี่ยคือไม่ต่างกับฝั่งนู้นเลยครับก็คือสภาพค่อนข้างโอเคนะครับกิ๊บๆนะครับไม่มีร่องรอยลักยิ้มหรือร่องรอยการชนมาอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะมันไม่มีมาแล้วก็นี่นะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือมีเหมือนกันเลย Smart Entry นะครับตัวนี้ก็คือมีมาให้เหมือนกันนะครับทำงานคล้ายๆกับฝั่งนู้นเลยนะครับผมแล้วพอเปิดมาภายในนะครับออปชันในฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ V Plus นะครับก็มีมาให้ในส่วนของนี้ครับปุ่ม Multi Function นะครับผมยังมีมาให้อยู่นะครับครบๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว SV หรือ SV Plus อย่างที่ผมบอกไปจะไม่ได้ในส่วนของ Cruise Control นะครับผมแต่ก็บอกเลยว่าออปชันประมาณนี้คุ้มค่าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะครับก็เป็นตัวกุญแจ keyless นะครับ กดเพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับ ก็สตาร์ทง่ายๆนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 136,268 กิโลนะครับ เลขไมล์ประมาณนี้นะครับ กับรถปี 2014 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ออกไปทางน้อยเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือไมล์นี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ เต็นท์เราไม่มีกอไมล์กลับไมล์นะครับ แล้วก็ออปชันอย่างที่พูดไปนะครับ นี่ก็คือนะครับแอร์ออโต้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนแรงต่างนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับผมนี่ บอกเลยว่าคันนี้นะครับขับค่อนข้างสนุกนะครับ ใครที่ต้องการนะครับรถไปใช้งานนะครับผมในชีวิตประจำวันได้แบบไม่มีปัญหา Honda City นะครับอเนกประสงค์สุดๆไปเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับคันนี้ Honda City 1.5 V Plus นะครับปี 2014 มาในราคา 409,000 บาท มาจากคลิปนี้แคปไปได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0999691179 นะครับหรือจะเป็น Line แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับเรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมสามารถแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราเอารถมาอัปเดตสภาพ อัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ